หลวงตาน่าจะอยู่บ้านพรนิพพานนะ หลวงตานี่เป็นคนที่ขัดใจลูกศิษย์ขัดใจลูกศิษย์เป็นอย่างมากรอบก่อนไปเมืองโบราณเนี่ยครูบดลนี่จะเป็นคนติดวัดครูบดลนี่จะเป็นคนติดวัดคือไม่อยากไปไหนหรอกครูบดลอยากอยู่แต่วัดนะให้ออกไปอย่างนั้นไม่อยากออกไปหรอกแต่ด้วยคำสั่งหลวงตา ด้วยต้องไปดูหมู่คณะไปนั่นไปนี่ถึงไปพอไปถึงปุ๊บถามแล้วกลับวันไหนแล้ว <laughs> ยังไม่ทันไรเลยกลับวันไหนแล้วไปเจอใครก็ถามว่ากลับวันไหนหลวงตากลับวันไหน พอหลวงตารู้ว่าครูบดลอยากกลับหลวงตาไม่ให้ครูบดลกลับไม่ให้กลับเลย นะนั่งฉันข้าวด้วยกันเนี่ยหลวงตาก็ยื่นขนมเส้นมั้งให้ครูบดลเอาฉันก็ไปหลายๆมันสิเลยบ่คิดฮอดวัดคือไม่ให้กลับ ยื่นขนมเส้นที่ครูบดลชอบให้ขัดใจลูกศิษย์มากแล้วก็เลยบอกว่าอย่าแสดงพอวันเนี้ยรอบนี้ไปเมืองโบราณเราคุยกับครูบดลว่าอย่าแสดงความอยากตัวเองให้หลวงตาเห็นเป็นอันขาดเงียบๆเข้าไว้ อย่าไปถามใครเป็นอันขาดว่ากลับวันไหนเงียบๆเข้าไว้พอเจอหน้าหลวงตาแค่นั้นแหละหลวงตาก็บอกว่าเดี๋ยวหลวงตาจะไปบ้านพรนิพพานต่อซุ่มโตกลับเลยเด้อ นั่นเห็นไหม พอเราไม่แสดงความอยากกลับมาหลวงตาก็ไล่กลับแต่ลองแสดงความอยากกลับมาสิท่านไม่ให้กลับหรอกท่านจะทำทุกวิถีทางที่ไม่ให้กลับนะท่านจะบังคับไปด้วยด้วยซ้ำไปเนี่ยหลวงตาขัดใจลูกศิษย์การขัดใจน่ะคือการฝึก สมัยก่อนนี่ที่หลวงตาให้ครูบาขึ้นเทศใหม่ๆช่วงมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆแรกๆและช่วงนั้นเราเทศหนักมากพูดแรงเพราะมันคือหลักการเวลาคนจะตกเบ็ดเนี่ยคนจะไปใส่เบ็ดเนี่ยเขาจะเอาคันเบ็ดเนี่ยตีน้ำก่อนเขาจะโปรยเหยื่อลงไปนะแล้วก็ใช้คันเบ็ดเนี่ยฟาดน้ำให้มันกระเพื่อมให้มันแรงให้มันเกิดเสียงตรงนั้น ฟาดลงไปวันหนึ่งที่เราเทศแรงๆเหมือนคันเบ็ดที่กำลังฟาดน้ำให้เกิดความสนใจ ทีนี้หลวงตาเห็นครูบาเทศอย่างนั้นนั่งอยู่ด้วยกันสองสองนี่แหละที่กุฏิหลังเก่าใช่ พูดอยู่ดีก็พูดขึ้นมาโตอยากเป็นคือเฮ้าบ่โตอยากเป็นคือเฮ้าบ่พูดขึ้นมาประมาณว่าอยากเป็นเหมือนหลวงตาล่ะที่เทศอย่างนี้แล้วก็ว่าหลวงตาก็คือหลวงตาผมก็คือผมตอบไปแค่นี้ท่านก็เงียบครูบาก็เงียบ ท่านทดสอบดูบางทีท่าน พูดในสิ่งที่ ตรงกันข้ามทุกอย่างเพื่อทดสอบลูกศิษย์ไม่ใช่เจิ้นครูบาดลครูบาทุยนี่จะโดนหนักที่สุดเลยบางทีครูบาทุยนี่โดนหลวงตา ตวาดนี่กลางศาลาก็มีแทบจะเอาปี๊บคลุมหัวหนูครูบาทุยบอกลูกศิษย์โง่ๆลูกศิษย์ปัญญาอ่อนด่า อยู่สองสองไม่ด่านะต้องด่าต้องคนเยอะๆ ถ้าอยู่สองสองนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ แต่เมื่อไหร่ถ้าอยู่กับคนเยอะๆนี่ท่านจะซัดเลยนี่คือการทดสอบแล้วไม่ให้ตั้งตัวด้วยนะเวลาท่านทดสอบท่านจะไม่ให้ตั้งตัว เรียกว่าสอบอารมณ์ดูซิว่าใจเราเนี่ยมันจะเท่าทันไหมมันจะกระเพื่อมไหมเมื่อมันโดนแรงกดมันจะมีแรงต้านขึ้นมาไหมหากไม่มีแรงต้านก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าผ่านแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีแรงกดแล้วมีแรงต้านกลับมานะแสดงว่าไม่ผ่านไม่สมควรที่จะเป็นครูบาอาจารย์คนนะเพราะตนเองคนนี้ก็ยังเอาตัวไม่รอดนะวิธีทดสอบของท่านขัดใจแรกๆมันจะโอ้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ หลายคนจะเห็นเลยนะแรกๆหลวงตาจะแบบโอ้ย ดีหมดชมพอถึงจุดจุดหนึ่งนี่ไม่มีอะไรดีเลย <laughs> เห็นไหมสังเกตดูนะครูบาอาจารย์นี่เป็นเหมือนเครื่องกระเทาะกิเลสเรานะเราคิดว่าในใจเรานิสัยแล้วนะท่านก็ตีขึ้นมาดูดิว่ามันจะมีตะกอนขึ้นมาไหมมีฝุ่นขึ้นมาไหมฟุ้งขึ้นมาไหมนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนที่แท้จริงไม่ใช่คำพูดที่สวยสวยหรู ไม่ใช่คำพูดที่น่าฟังนะแต่เป็นการกระแทกลงในใจเราดูซิว่ามีอะไรฟุ้งขึ้นมาไหมนั่นแหละหน้าที่ของครูบาอาจารย์ที่แท้จริงวันหนึ่งพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเราจะไม่ทำกับเธอเหมือนนายช่างปั้นหม้อนายช่างปั้นหม้อเขาทำยังไงเขากลัวหม้อแตกเขาจะค่อยๆลูบๆคลำๆประคับประคองทำอย่างปาณีตประคบประหงมเพราะเขากลัวหม้อแตกนั่นคือนายช่างปั้นหม้อนะพระพุทธองค์บอกว่าเราจะไม่ทำกับเธอเหมือนนายช่างปั้นหม้อคือจะไม่ค่อยๆลูบๆคลำๆจะไม่ถนอมน้ำใจเราจะขนาบแล้วขนาบอีกคำว่าขนาบอะไรคือจะทุบทุบแล้วทุบอีกกวนแล้วกวนอีกนะเมื่อเธอว่าน้ำมันใสเราจะกวนดูกวนดูเลยมันใสจริงไหมนั่นแหละคือหน้าที่ครูบาอาจารย์เขาเรียกว่าสอบอารมณ์นี่จึงเรียกว่าสอบอารมณ์ที่แท้จริงไม่ใช่ว่าวันนี้มาสอบอารมณ์กันไหนมาเล่าให้ฟังสิ ไม่ใช่นั่นไม่เรียกว่าสอบอารมณ์มันแค่เล่าให้กันฟังสายพระป่าพระปฏิบัติพระกรรมฐานในเวลาสอบอารมณ์นี่ ไม่ได้ตั้งตัวหรอกหลวงปู่ชานี่ครูบาฟังเทศท่านตอนเช้ามาท่านทักพระฝรั่ง Good morning พระฝรั่งไม่เคยได้ยินหลวงปู่ชาพูดภาษาอังกฤษทักทายดีอกดีใจยิ้มทั้งวันดีใจมากเพราะหลวงปู่ชาทักว่า Good morning พอตกเย็นมาเข้าไปนวดหลวงปู่ชาพระฝรั่งองค์เดิมนะเข้าไปนวดนะไปนวดอยากไปอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์เผื่อได้ยินได้ฟังอะไรมั่งไปนวดด้วยความปลื้มใจที่ท่านทักตั้งแต่เช้าเนี่ยปลื้มมาถึงตอนเย็นนวดไปนวดมาหลวงปู่ชาตีนถีบเลยเปี้ยง <laughs> สอบอารมณ์ <laughs> นะทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอยู่ดีท่านก็เปี้ยงก็ให้เลยใจที่มันยิ้ม เบิกบานล่าเริงมา มันกลับเปลี่ยนอารมณ์มันเปลี่ยนนี่สิ่งสำคัญคือท่านทำให้เราเห็นอารมณ์ในใจเราถ้าเมื่อไรเราจับอารมณ์ไว้นะมีสติกำหนดรู้ทุกฟังให้ดีนะ ผู้ใดมีสติกำหนดรู้ทุกนี่เรียกว่าจับเห็นอารมณ์อยู่ตลอดอารมณ์สุขมันไม่ค่อยเห็นหรอกทุกข์มันจึงจะเห็นไอ้ความไม่พอใจเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นคือทุกข์ครูบาถึงบอกว่าทุกอย่างที่กระทบเราเราเรียนรู้ได้หมดเลย การขบการฉันการไปเดินบิณฑบาตทำครัวอยู่กับครอบครัวได้หมดเนี่ยอย่างแม่ชีอย่างพระเนี่ยไปบิณฑบาต เห็นหมู่คณะคุยกันโบกเวกโวยวายเฝ้าดูใจตัวเองไม่ใช่ไปส่งออกไปซัดกันก่อนไอ้คนบอกก็บ้าไอ้คนพูดก็บ้าบ้ากับบ้าคุยกันก็จะได้ตีกันทีนี้อาศัยสิ่งที่กระทบหู กระทบตากระทบทุกอย่างเฝ้าดูใจแม่ชีก็เหมือนกันตักอาหารตักอะไรก็เหมือนกัน เห็นหมู่คณะที่ตักอย่างนั้นตักอย่างนี้แล้วไม่พอใจเฝ้าดูใจตัวเองเราจะเห็นธรรมะตรงนั้น เราถอดรองเท้าไว้คนที่เคยเรียบร้อยเห็นเขาถอดรองเท้าเกะกะไม่เรียบร้อยรู้สึกไม่พอใจนั่นแหละเราจะเห็นเรียกว่ามีสติกำหนดรู้ทุกข์นี่คือเคล็ดลับสำคัญที่จะนำไปสู่การเรียนรู้ธรรมอันยิ่งคือต้องมีสติเห็นทุกข์เป็นหนึ่งในอริยสัจบุคคลใดเห็นทุกข์บุคคลนั้นมีดวงตาเห็นธรรมเพราะไอ้ทุกข์นั่นแหละที่เราเห็นนั่นน่ะมันจะถูกแทงเรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอดลงไปด้วยอำนาจแห่งสติที่เรากำหนดเห็นมันอยู่ นะมันจะเกิดปัญญาในการเรียนรู้ทุกข์เรียกว่าแทงลงไป ว่าทุกข์นี้มันเกิดขึ้นมาเพราะสิ่งใดเกิดการเทียบเคียงใช้ความคิดใช้ตรรกะเหตุผลเพราะอะไรเพราะเรามันชอบคิด เอาในเมื่อมันชอบคิดก็อาศัยความคิดนี่นะหาเหตุหาผลให้มันเรียนรู้ทำไมเราเห็นคนอื่นตักอาหารอย่างนี้เราไม่พอใจแต่เราเห็นไม่ใช่เจิ้นเรากลับปลื้มใจยิ่งเขาไม่ใช่เจิ้นตักเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีใจเลยแต่คนที่ไม่ใช่ไม่ใช่เจิ้นตักเยอะโลภมากทำไม เห็นหลวงตาเดินไปนี่เดินไปเกาตูดไปแกวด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 อุ้ยน่ารักคนอื่นพระรูปอื่นเดินเกาตูดไม่สำรวม <laughs> เอ๊ะมันเพราะอะไรกันแน่ลำเอียงเพราะรักเมื่อเรามีความรักในบุคคลใดเราจะลำเอียงเข้าข้างเสมอเมื่อเราเกลียดบุคคลใดเราก็จะลำเอียงเสมอ ใจมันจะลำเอียงเลยเพราะความยึดมั่นถือมั่นมันจะเกิดความพอใจไม่พอใจขึ้นตลอดสังเกตดูสิโอ้นี่นี่นี่เราเห็นแล้วเพราะความพอใจ กับความไม่พอใจนี่แหละที่นำไปสู่อารมณ์นะที่เกิดขึ้นในใจเราเรียกว่าเห็นตัณหา มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง ตัวครูบาเองถอดรองเท้าไว้ทางเข้าถอดรองเท้าไว้ทางเข้าแล้วก็มีหมู่คณะที่เดินออกไปเอาบาตรไปล้างนะเขาก็ไม่รู้หรอกว่ารองเท้าใครเป็นรองเท้าใครเขาก็เดินเหยียบเดินเตะไปเลยพอคนที่รู้ว่านี่รองเท้าครูบาอาจารย์โมโหเป็นฟืนเป็นไฟเลยว่ามีคนไปเตะไปเหยียบแต่รองเท้าผู้อื่นเนี่ย มันก็โดนเตะโดนเหยียบไปเขากลับไม่สนใจเลยเพราะอะไรเห็นไหมเพราะอะไรลำเอียงไงลำเอียงเพราะความสำคัญว่าบุคคลนั้นบุคคลนี้ไอ้ความสำคัญนั่นแหละคือความยึดมั่นถือมั่นเมื่อไรก็ตามนี่ถ้าเรามีความลำเอียงเมื่อไหร่นะ จะนำไปสู่ความทุกข์แน่นอนนำไปสู่ความทุกข์แน่นอนนี่ทั้งหมดนี้จะเป็นการเรียนรู้ ยิ่งใครทำการทำงานอยู่ใกล้คนมากทำกับคนมากมีเรื่องวุ่นวายมากมายเราจะเกิดการเรียนรู้อย่างมากเราจะเป็นผู้ฉลาดมากเพราะเราจะได้แก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลาคำว่าแก้ปัญหานี่ไม่ได้ไปแก้บุคคลอื่นนะแก้ในใจเราการแก้ปัญหาของปุถุชนหรือฆราวาสญาติโยมหรือโลกเนี่ยเขาจะแก้คนอื่นแก้ด้วยกฎมั่งแก้ด้วยนั่นด้วยนี่มั่งแก้ภายนอกเพื่อให้มันดีที่สุดแต่ธรรมะไม่ได้แก้คนอื่นปัญหามากมายที่ลุมเราเข้ามาเราจะเห็นใจที่มันพอใจไม่พอใจพอใจไม่พอใจพอใจไม่พอใจเราจะได้เรียนรู้และแก้ไขใจตัวเองตรงนี้แหละคือหัวใจที่แท้จริงของการศึกษาจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ เพราะเราได้เรียนรู้ทุกข์แบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆตัวครูบาเขาเรียนอย่างนี้เราไม่เคยเรียนอย่างอื่นเลยครูบาเรียนแค่นี้เองไม่แก้อย่างอื่นครูบาแก้ใจตนเองแก้ครูบาไม่สนว่าคนอื่นจะมองตัวครูบาว่าอย่างไงนะเราไม่สนเลยว่าใครจะมองเราอย่างไง แต่เราจะเฝ้ามองดูใจตัวเองว่าเรามองเขาอย่างไงเรามองเห็นเขาแบบไหน เราไม่สนหรอกว่าใครจะมองเราอย่างไง แต่เราสนใจที่ว่าเรามองเขาแบบไหนเราเห็นเขาแบบไหนมีความลำเอียงไหมมีความพอใจไม่พอใจไหม หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะ มันย้อนเข้ามาในใจเราทีนี้การปฏิบัติธรรมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ มันไม่ยากเลยนะถ้าเราเห็นจุดนี้แล้วทุกอย่างจะเป็นการเรียนรู้เรียกว่าวิปัสสนาญาณนี่แหละวิปัสสนาคือการเรียนรู้นะทำปัญญาให้แจ้งเรียนรู้ไปเลยการก้าวเดินทุกอย่าง เรียนรู้ทุกอย่างมันจะเฟ้นอยู่ภายในเฟ้นเรียนรู้ไม่มีโทษไม่มีโทษสิ่งอื่นเลยยิ่งเรื่องราวมากเท่าไหร่ยิ่งดีเราจะเห็นคนมากมายหลากหลายเราจะเริ่มปล่อยวางคลายจากความยึดสำคัญในสิ่งต่างๆจริตนิสัยเราเป็นอย่างไรเรารู้นะพระอัสสชิเป็นอย่างไรนั่นเรียกว่าจริตนิสัยพระอัสสชิก็ไม่เคยไปก้าวล่วงหมู่คณะเห็นไหมอย่างคนโบกเวกคนกระโตกกระตากคนไม่นิ่งก็เป็นไปตามอุปนิสัยนั้นไปตามจริตนั้น นะคนนิ่งสงบก็เป็นไปตามจริตนั้นสองคนนี้ไม่เคยก้าวข้ามนะคำว่าก้าวข้ามคือไม่เคย เอามาตรฐานตนเองไปตัดสินว่านิสัยโบกเวกนิสัยดึกดึกดักดักเหมือนลิงไม่ดีเพราะตัวเองนิ่งนะไอ้คนไม่นิ่งก็ไม่ตำหนิไอ้คนนิ่งไอ้คนนิ่งก็ไม่ตำหนิไอ้คนไม่นิ่งต่างคนต่างเข้าใจธรรมชาติของแต่ละคนนี่คือผู้ที่เข้าใจธรรมะจิตไม่ส่งออกไปตัดสินสิ่งต่างๆพอมาถึงจุดนี้ ประหนึ่งมีเราคนเดียวบนโลกฟังไว้ให้ดีนะการเรียนรู้มาถึงจุดนี้ประหนึ่งมีเราคนเดียวบนโลกใบนี้จะไม่มีบุคคลที่สองบุคคลที่สามแล้วมีแค่เรา นี่คือกระบวนการเรียนรู้ขั้นสูงสุดแล้วจะนำไปสู่ความรู้แจ้งแล้วจะมีแค่เราจะเกิดการเรียนรู้เพียงแค่เราทุกอย่างจะเป็นการสรุปด้วยว่าเรากำลังเรียนเกิดเรียนดับไม่ไปขัดขวางไม่ไปเปลี่ยนแปลงไม่พยายามหยุดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่พยายามสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งความสงบก็ไม่พยายามสร้างความวุ่นวายก็ไม่พยายามหยุดแต่จะเกิดการเรียนรู้ทั้งสงบและวุ่นวายความคิดที่เราเคยพยายามหยุดมันเราจะไม่หยุดมันอีกแล้วเราจะเป็นผู้เฝ้าดูมันเกิดมันดับความเห็นต่างๆที่มันเคยผุดผ่านที่มันเคยสร้างมโนภาพต่างๆขึ้นมา เราจะไม่พยายามหยุดมันอีกแล้วเราจะเรียนรู้เฝ้าดูมันเกิดมันดับอารมณ์ที่มันเกิดผุดผ่านผุดผ่านไอ้ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเราจะไม่พยายามหยุดมันอีกแล้วไอ้ความสุขที่เกิดขึ้นในใจ เราจะไม่พยายามรักษามันอีกแล้วจะไม่พยายามแสวงหามันอีกแล้วเราจะเฝ้าเรียนรู้สุขและทุกข์ให้มันเกิดผุดผ่านผุดผ่าน และดับลงเข้าใจจุดนี้ไหมเกิดดับ กระทบสิ่งใด รู้เกิดย่อมรู้ดับเกิดดับเกิดดับเฝ้าดูเฉยๆเห็นเฉยๆฟังเฉยๆสัมผัสเฉยๆพูดน่ะมันง่าย แต่จะได้อย่างนี้ใจต้องเป็นมหาสติเท่านั้น ต้องมีสมาธิที่แนบแน่นเท่านั้นถึงจะเข้าถึงสภาวะตรงนี้ได้อย่างแท้จริงพูดน่ะมันง่ายและครูบาเชื่อว่าที่ฟังอยู่ก็เข้าใจแต่ความเข้าใจนี้ยังใช้ไม่ได้ เอาความเข้าใจนี้ไปทำให้เข้าถึงจะเข้าถึงได้อย่างไรสมาธิเนี่ยต้องแนบแน่นสมาธิจะแนบแน่นได้อย่างไรสติต้องมั่นคงสติจะมั่นคงได้อย่างไรต้องฝึกฝนเห็นไหมมันทวนกลับมาถึงการฝึกฝนนะเรียกว่าปฏิบัติฝึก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 ยิ่งใครรู้ตัวว่าโอ้นี่เรามันไม้ใกล้ฝั่งแล้วมันต้องทุ่มทั้งชีวิตเลยสละทั้งชีวิตทั้งจิตใจเลยเฟ้นมาทำภายในนี่ฝึกฝน นะเฝ้า ฝึกสติให้กำลังของสตินี่มีมาก มากขนาดไหนมากขนาดรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวทั่วพร้อมเป็นแบบไหนรู้สึกตัวทั่วพร้อมคือรู้ทั้งรูปและนามทำงาน ไม่ได้หมายเพียงแค่รู้การเคลื่อนไหวไปมารู้จักความรู้สึกนึกคิดรู้จักร้อนจากหนาวเรียกว่ารู้จักกายและใจรู้ว่ากำลังนึกคิดสิ่งใดรู้ว่ากำลังมีความรู้สึกแบบไหนเห็นใจที่มันวิ่งออกไปเห็นใจที่มันตั้งอยู่ภายใน นี่เรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมหรือเรียกว่ารู้ทุกขณะนี่เลยเรียกว่ารู้วาระจิตตามรู้ตามดูจิตเห็นจิตที่มันไป เกาะอยู่กับกายมั่งอยู่กับเวทนามั่ง อยู่กับสัญญามั่งอยู่กับสังขารมั่งอยู่กับผู้รู้มั่งเราจะเห็นจิตที่มันไปเกาะเกี่ยวเกิดอยู่อย่างนั้นเนี่ยนี่ถือว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมนะความอดทนเป็นกุญแจสำคัญที่จะให้เรานี้ผ่านและเอาชนะกิเลสได้เพราะความอดทนจะนำไปสู่ความเพียรเพราะมีความเพียรจึงมีความอดทนสติปัญญาศรัทธาความเพียรเนี่ยเรียกว่าบารมี เรียกว่าอินทรีย์บารมีบารมีเต็มถ้ามันยังไม่เต็มมันต้องฝืนอีกความอดทนนี่จะเป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งเมื่อไรก็ตามหากเรามีการฝืนจิตฝืนใจตัวเองนั่นแหละเรากำลังเพิ่มบารมีตนเองสะสมบารมีตนเอง อยากมีบารมีมากไม่ใช่เหรอ ก็สร้างเหตุนั้นมากสิสร้างเหตุพิเศษบารมีก็พิเศษเหมือนกันล่ะ สร้างเหตุน้อยบารมีก็น้อยความอดทนนั่นแหละเรากำลังสร้างบารมีตนเองสร้างนิสัยทุกคนอดทนหมดแม้แต่ตัวครูบาก็อดทนพยายาม อดทนขนาดไหนอดทนขนาดยืนกอดเสากุฏิร้องไห้นะเรายืนกอดเสากุฏิร้องไห้เพราะเราไม่รู้ว่าเรามาหาอะไรอยู่เราไม่รู้เลยว่าเรากำลังทำไปเพื่อสิ่งใดนะไหนว่าปฏิบัติธรรมมันจะมีความสุขไหนว่าบวชมาแล้วมันจะมีความสุขทุกขณะลมเข้าลมออกไม่เคยมีความสุขเลยมีแต่ความทุกข์เต็มหัวใจนะยิ่งปฏิบัติยิ่งมีแต่ทุกข์ยิ่งมีแต่ของไม่ดีเหนื่อยกายไม่พอเหนื่อยใจอีก ไหนล่ะนะนี่ว่าปฏิบัติแล้วมีความสุขน้ำตามันก็พังออกมาดิ คิดถึงห้องนอน คิดถึงบ้านคิดถึงชีวิตเก่าๆไปมันปรุงแต่งไปอดีตแล้วมาทำอะไรอยู่นี่คิดถึงไปหมดทุกอย่างเห็นไหมมันเวลามันท้อมันไปอย่างนั้นจริงๆนะแต่ฝืนเอานะปล่อยมันคิดไปให้มันคิดไป จะคิดไปไหนก็คิดไปมันคิดไปถึงบ้านมันคิดไป คิดไปให้มันสุดคิดให้พอแล้วไปเดินจงกรมคิดให้พอแล้วไปนั่งสมาธิต่อ สงบไม่สงบช่างมันแหละ แต่เราจะไม่หนีจากความเพียรการปฏิบัตินี่เห็นไหมนี่ถึงไม่ได้ความสงบมาได้มันได้บารมี ถึงจะไม่ได้รู้เห็นสิ่งใดแต่มันได้เห็นสัจธรรมภายในใจนั่นแหละธรรมะ มันจะค่อยเกิดความฉันทะเกิดความพอใจในเพศของนักบวชในวิธีการฝึกปฏิบัติพอเริ่มสงบจิตเริ่มเป็นสมาธิ ทีนี้ก็จะเกิดความรู้สึกใหม่ขึ้นนะจะเริ่มอยู่ง่ายนะจะเริ่มอยู่ง่ายดีไปหมดอะไรก็ดีไปหมดทีนี้เรียนรู้มันดิทุกข์ก็เกลียดมันสุขก็อยากได้มันดิปล่อยให้ตัณหาในคลองใจอยู่ตลอดเวลาจะไปพ้นได้อย่างยิ่งพวกบ้าความสงบเนี่ยตัวครูบาเองนี่วิ่งหาแต่ความสงบนะนั่งจนสว่างทุกวันทุกวันนะคิดดูดินั่งจนนี่ตูดนี่ลอกหมดเดินจนอุ้งเท้าฉีกนะเพราะเราตามหาความสงบแต่เราไม่รู้จักว่าสงบคืออะไรนะจึงไม่เคยหาเจอเลยจริงๆคำว่าสงบมันต้องสงบจากความปรารถนาทั้งปวงสงบจากความอยากได้ความสงบสงบจากตัณหานั่นแหละไม่ได้สงบจากอื่นเลยสงบจากตัณหา คำว่าตัณหาวิภวตัณหา สงบจากความอยากได้อยากมีอยากเป็นสงบจากความอยากได้ความสงบมีสติกำหนดรู้ทั้งสงบและไม่สงบเรียนรู้มัน เรียนรู้หยิบมาดูแล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อยสงบเกิดขึ้นรู้แล้วก็ปล่อย ปล่อยไม่ปล่อยมันก็หายไปเองอ่ะไม่สงบก็เช่นกันมันเกิดขึ้นก็ปล่อยปล่อยไม่ปล่อยมันก็หายไปเองเหมือนกันมันเกิดเองมันก็หายเองใจที่มันเกิดการเรียนรู้สภาวะเหล่านี้มันจะเห็นมันจะเด่นขึ้นมา ไอ้ตัวที่ไปเห็นนั่นแหละมันจะเด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้นจนเกิดความรู้ชนิดใหม่ที่เรียกว่าผู้รู้กับสิ่งถูกรู้คนละส่วนกันอารมณ์เป็นสิ่งถูกรู้ความคิดเป็นสิ่งถูกรู้ความสงบหรือไม่สงบเป็นอาการของจิตทั้งหมดเป็นสิ่งถูกรู้ทั้งหมดเลยประหนึ่งครูบารู้ชัดว่านี่ครูบานู่นคนอื่นนะใครจะเจ็บจะป่วยจะดีจะชั่วเป็นเรื่องของเขาไอ้ตัวรู้นี่ชัดขนาดนี้แหละที่ว่าไอ้ตัวรู้กับสิ่งถูกรู้นี่คนละส่วนคนละส่วนกันมันไม่ผสมกันอีกแล้วด้วยอำนาจแห่งสติเป็นเครื่องกั้น จิตจึงไม่ไหลไปกับอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดอีกแล้วแต่มีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดประหนึ่งใบบัว กับหยดน้ำที่สัมผัสกันอยู่แต่ไม่ซึมเข้าหากันจะเป็นน้ำหอมก็ไม่ซึมเข้า จะเป็นน้ำโคลนก็ไม่ซึมเข้าจะเป็นยาพิษก็ไม่ซึมเข้านะหยดลงไปเท่าไหร่ก็สัมผัสรู้แต่ไม่ซึมเข้าลมกับพัดนิดเดียวก็สลัดทิ้งหมดแล้วไม่มีน้ำติดอยู่บนใบบัวแม้เพียงเล็กน้อย เมื่อก่อนเราเป็นน้ำกับกระดาษทิชชู่หยดอะไรลงไปนี่เปียกหมดเลย และกว่าจะแห้งต้องใช้เวลา แห้งแล้วยังทิ้งคราบไว้อีกแห้งแล้วยังทิ้งคราบไว้อีก ใบบัวไม่เคยทิ้งคราบน้ำ จิตที่มีกำลังของสติเป็นกัลยาณมิตรฉันนั้นจะเป็นอย่างนั้นแหละอารมณ์จะไม่สามารถทิ้งอยู่ในจิตใจได้นี่แหละเรียกว่าการเรียนรู้ เรียกว่าปัญญาญาณมีปัญญาเห็น ของเกิดของดับเพราะมีสตินี่แหละเป็นกัลยาณมิตรของหรือภาษาครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าสติกับจิตรวมเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกันเกิดการเรียนรู้ทีนี้แล้วทีนี้ก็รอมันฟักรอมันประมวลผลที่มันเป็นของมันเองไม่ต้องสอนกันต่อแล้วพอถึงจุดนั้น เอาทีนี้ใครมีคำถาม เชิญถาม
คำถามจากคุณทีมทีมนะคะขอโอกาสครูบาครับการที่เราเห็นความพอใจไม่พอใจนั้นถ้าเราเห็นว่ามันไม่พอใจเราควรกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกใช่ไหมครับและการที่เราเห็นว่ามันไม่พอใจไปเรื่อยๆมันจะหมดไปเองใช่ไหมครับ
การเรียนรู้มีหลายลักษณะลักษณะของผู้ที่ เปรียบประหนึ่งม้าอาชาไนยเขาจะไม่ต้องไปหาเหตุผลเหมือนหลวงตาบอกไม่ต้องไปหาเหตุผลนะกลับมาลมเลยตัดมาที่ลมเลยแต่นั่นคือคุณสมบัติของม้าอาชาไนยหรือเรียกว่าผู้มีปัญญาผู้มีความฉลาดมากนะเขาจะสลัดทิ้งได้ง่ายๆด้วยอารมณ์นั้นแล้วกลับมาสู่ลมแต่พวกเราล่ะมันม้าปิดตาตาบอดได้พอปิดตาอีก มันต้องการเหตุผล มันถึงจะยอมนะพวกเราตัวครูบาเองก็เป็นเช่นนั้นครูบาเองก็จัดอยู่เป็นม้าตาบอดและปิดตาด้วยครูบาจึงอาศัยการเรียนรู้จากทุกข์คือทุกข์นี้เกิดขึ้นมาครูบาจะ อาศัย ว่ามันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรนะเพราะเขาเหรอไม่ เพราะอะไรเพราะเขาไม่ถูกใจเรา แล้วทำไมถึงไม่ถูกใจ อ๋อเพราะเราไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นใช่ทำไมเราถึงไม่อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นเพราะเราเข้าใจว่าไม่ถูกต้องไม่ดีอ้าวแล้วเรายึดอะไรว่าเป็นดีอ๋อเรายึดลักษณะแบบนี้เรียกว่าดี เราก็จะเริ่มเห็นว่าเรามีสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นหรือมีมาตรฐานมีเครื่องวัดตัวเองอยู่ยกตัวอย่างไม้เท้านี้ หากไม้เท้านี้เป็นไม้เท้าที่พอดีกับครูบาที่เหมาะสมและเราเข้าใจว่าแบบนี้แหละดีสุดแล้วพอดีสุดแล้วหากมีอันสั้นกว่านี้เราก็จะบอกว่าสั้นไปมีอันยาวกว่านี้บอกว่ายาวไปยาวไปสั้นไปใหญ่ไปเล็กไปเพราะเราเอาไม้เท้าเนี่ยไปวัดคนอื่นไปวัดกับไม้เท้าอื่นนะจนกว่าเราจะเจอไม้เท้าที่เหมือนกันเป๊ะเราจะบอกว่าใช่พอดีนี่คือเราความเห็นเราไปตัดสินทั้งหมดเอาความรู้ความรู้สึกความเข้าใจของเราไปตัดสินสิ่งอื่นทั้งหมดเอาความอยากของเรานะไปบังคับสิ่งอื่นไม่มีทางเป็นอิสระไม่มีเสรีภาพไม่มีสันติภาพ ตราบใดที่เราเข้าใจว่าอันนี้ไม้เท้าเราก็เป็นส่วนของไม้เท้าเราไม้เท้าอื่นอาจจะเล็กสำหรับเราแต่อาจจะเหมาะกับอีกคนอื่นไม้เท้าอื่นอาจจะใหญ่กว่าเราใหญ่สำหรับเราแต่อาจจะเหมาะกับบุคคลอื่นเนี่ยเห็นไหมการเวลาสถานที่บุคคล มันเหมาะกับเขานั่นไม่ได้เหมาะกับเราต้องเรียนรู้อาศัยเหตุที่มันเกิดขึ้นมาเรียนรู้ไปถึงสุดท้ายว่าเรานี่อ๋อ เราไปเสือกด้วยตัณหาของเราเอง